สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ค่ะ
สุโขทัยกู้ภัยบางแก้วเร่งช่วยพาลุงหนีน้ำกลางดึกหลังบ้านถูกน้ำทะลักเข้าท่วมสูงจนอยู่ไม่ได้ ด้วยปริมาณน้ำในลำน้ำแม่ยมมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำยมล้นตลิ่งไหลทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนในหมู่ที่หนึ่งตำบลปากแควถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรจนกำแพงบ้านพังชาวบ้านที่กำลังเก็บข้าวของต้องหนีตายขึ้นไปอยู่ชั้นบนของบ้านและขอความช่วยเหลือมายังพระอาจารย์หมูให้ช่วยนำคุณตาที่อายุมากออกจากบ้านเนื่องจากมีโรคประจำตัวเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากน้ำท่วมซึ่งพระอาจารย์หมูเจ้าอาวาสวัดหนองทองเข้าให้การช่วยเหลือนำกำลังกู้ภัยบางแก้วสุโขทัยลุยกระแสน้ำที่สูงกว่าหนึ่งเมตรเข้าไปช่วยคุณตาสำราญพึงเงินอายุแปดสิบหกปีโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เชือกผูกติดกับเสาไฟฟ้าและเกาะเชือกเข้าไปนำคุณตาและคนในครอบครัวออกมาได้อย่างปลอดภัยมวลน้ำที่ไหลเข้าท่วมหมู่ที่หนึ่งตำบลปากแควยังไหลเข้าท่วมทะลักบ้านเรือนของประชาชนและผิวจราจรถนนสายเลี่ยงเมืองบริเวณสะพานโตโยต้าฝั่งตะวันตกไปจนถึงสามแยกปีกไม้โดยคาดว่าในเช้าวันนี้ขณะนี้บริเวณน่าจะมีน้ำท่วมสูงขึ้นจนรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ทางทีมกู้ภัยได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไว้คอยให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยตลอดค่ำคืนนี้ มิสเตอร์วาดิมคอนนี่อายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติรัสเซียเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาหลังถูกคนร้ายเป็นสาวประเภทสองปลดสร้อยคอมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเหตุเกิดบริเวณชายหาดพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงโดยมิสเตอร์วานิมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังผ่านล่ามแปลภาษาบอกว่าขณะกำลังเดินเล่นอยู่บริเวณชายหาดพัทยามีสาวประเภทสองสองคนแต่งกายวาบหวิวเข้ามาทักทายเสนอขายบริการทำทีตีสนิทโอบกอดลูบไล้ตนเองปฏิเสธและพยายามเดินหลีกไปแต่เมื่อตรวจสอบก็พบว่าสร้อยคอทองเคมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทสูญหายไปมารู้ตัวผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปแล้วจึงเดินทางแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ รัฐมนตรีช่วยประพัฒน์ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาผักตบชวานำกำลังทหารช่วยป้องกันน้ำท่าจีนท่วมวัดดัง ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนายประพัฒน์โพธสุนทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ที่บ้านชาวบ้านท่าตาจวงตำบลบ้านสระอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยวันนี้ได้มีการเปิดเผยว่าเดินทางมาติดตามแก้ไขปัญหาผักตบชวาและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำในแม่น้ำลำคลองสาขาต่างๆซึ่งเป็นปัญหาทำให้น้ำไหลไม่สะดวกก่อให้เกิดน้ำล้นเข้าท่วมพื้นที่นาของเกษตรกรและบ้านเรือนประชาชนทำให้ได้รับความเดือดร้อน โดยตอนนี้ในหลายอำเภอประสบปัญหาน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มจึงสั่งการให้กรมชลประทานและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดเครื่องจักรกลรถแบ็คโฮเร่งดำเนินการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลำคลองและคลองสาขาต่างๆเร่งระบายน้ำให้ลงทะเลโดยเร็วเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนขณะเดียวกันที่วัดสัมปะซิวถูกน้ำในแม่น้ำท่าจีนเอ่อล้นเข้าท่วมระดับสูงเกือบห้าสิบเซนติเมตรโบสถ์วิหารเมรุเผาศพโบราณสถานสำคัญภายในวัดถูกน้ำท่วมจึงได้มีการจัดกำลังพลกรอกกระสอบทรายทำแนวกั้นป้องกันน้ำท่วมในวัดและโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมดร.เอกพันธ์นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดบอกว่าระดับน้ำตอนนี้ทรงตัวอยู่ที่ ห้าจุดแปดหนึ่ง เมตรสูงกว่าระดับถนนพระพันวษา ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรแนวโน้มลดลงเนื่องจากไม่มีฝนตกในพื้นที่นอกจากนี้ยังมีการเริ่มระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งบางปะม้าสองพี่น้องแต่ยังต้องระมัดระวังเนื่องจากอาจจะมีพายุลูกใหม่เกิดขึ้นนายธีรยุทธ์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตสองสุพรรณบุรีบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่สุพรรณบุรียังเบาใจไม่ได้เนื่องจากพยากรณ์อากาศทราบว่าอีก สองสาม วันจะมีฝนตกลงมาขณะนี้ทั้งสองฝั่งแม่น้ำท่าจีนมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและวัดต่างๆของอำเภอศรีประจันอำเภอเมืองอู่ทองบางปะมาและสองพี่น้องซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำขอให้ประชาชนขนของมีค่าสำคัญขึ้นไว้ที่สูงนายณภัสสุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีมีความเป็นห่วงโดยได้มีการสั่งการให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมกระสอบทรายอาหารไฟส่องสว่างได้มีการประชุมบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าคาดว่าจะมีการเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะมีการผันน้ำเข้าทุ่งเพื่อลดผลกระทบจากบริเวณทั้งสองฝั่งริมแม่น้ำท่าจีนนอกจากนี้ยังมีความเป็นห่วงประชาชนในเรื่องของไฟฟ้าให้ดูเรื่องกระแสไฟ แจ้งเตือนเรื่องที่เด็กเล่นน้ำผู้ใหญ่ที่ออกไปหาป่าให้ระวังผู้ใหญ่ต้องดูเด็กการไฟฟ้าต้องดูเรื่องสายไฟกระแสไฟฟ้ารั่วมีการปักป้ายแจ้งเตือนถนนที่ถูกน้ำท่วมและถนนที่เป็นหลุมบ่อรวมทั้งองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นก็ต้องดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ขอรับการช่วยเหลือก็อยากให้ติดต่อมาผ่านทางหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ ชาวบ้านวอนจังหวัดศรีสะเกษช่วยลอกทำลายวัชพืชเพื่อเปิดทางน้ำไหลป้องกันฝายน้ำล้นขาดและช่วยชีวิตป่าในเขตอภัยทานด่วน ที่อุทยานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เขตอภัยทานเฉลิมพระเกียรติฝายน้ำล้นหนองเข่งน้อยห้วยคล้า บ้านหนองเข่งน้อยหมู่ที่สิบ ตำบลกฤษณา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เจ้าอาวาสวัดป่าหนองม่วง ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้นำชาวบ้านจำนวน ห้าสิบ คน ทำการกำจัดวัชพืชที่ไหลลงไปใต้ฝายน้ำล้น โดยมีการร้องขอให้รถแมคโครของชุมชนจำนวนสองคัน พร้อมรถดัมหกคัน และขอให้ชาวบ้านบริจาคหลังคาละ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท เพื่อเป็นค่าน้ำมัน ค่าจ้างรถดัมมาช่วยขนวัชพืชในชุมชน เพื่อเป็นการชะลอการพังทลายของสันเขื่อน ช่วยชีวิตป่า จึงอยากวอนภาครัฐให้หาทางช่วยเหลือ โดยพระอาจารย์บุญมีเจ้าอาวาสวัดป่าหนองม่วงกล่าวว่าจากอิทธิพลพายุโนลูทำให้วัชพืชจากตำบลสะดาวใหญ่ ตำบลตะเคียนเตี้ย ตำบลหัวเสือ ตำบลสำโรงตะเต็น ไหลมาที่ฝายน้ำล้นของหนองเข่งน้อย เพียงที่เดียว ซึ่งหากปล่อยไว้อย่างนี้จะทำให้คันดินของฝายน้ำล้นอาจพังทลายลงมา ป่าในเขตอภัยทานจะตายทั้งหมด เพราะไม่มีอากาศหายใจ นายพนมศรีบุญเรืองประธานชมรมพิทักษ์สิ่งแวดล้อม กล่าวว่าฝายน้ำล้นหนองเข่งน้อย มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อย ไร่ ประกาศให้เป็นเขตอภัยทาน เก้าสิบเก้า ไร่ โดยได้เป็นอุทยานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยชาวบ้านได้ทำการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่อุทยานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาทุกปี เขตอภัยทานนี้เลยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ที่มีขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง มีความยาว สี่สิบ กิโลเมตร ไหลผ่านตำบลห้วยเหนือ ตำบลดองกำเม็ด ตำบลตะเคียน ตำบลสะดาวใหญ่ ตำบลกฤษณา ตำบลสำโรงตาเจน อำเภอขุนขันธ์ ไหลสู่อำเภอวังหิน ที่ตำบลศรีสำราญ ตำบลวังหิน ตำบลโพนยาง ตำบลบุสูง ตำบลธาตุ ตำบลทุ่งสว่าง ตำบลดวนใหญ่ ตำบลบ่อแก้ว และไหลลงสู่ห้วยสำราญที่ตำบลมากเขียบ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งถ้าได้รับการขุดลอกตลอดแนวน้ำห้วยนั้นจะบรรเทาภาวะน้ำท่วม ฝนแรงซ้ำซากได้เป็นอย่างดี
ครับตอนนี้ชาวบ้านนะครับอยากฝากถึงจังหวัดนะครับ ให้นำงบประมาณนะครับ มาช่วยขุดลอกลำน้ำห้วยขาหรือดำเนินการยังไงก็ได้นะครับ เพื่อให้ลำน้ำเนี่ยรับรองรับน้ำได้มากแล้วก็ไหลผ่านได้สะดวก ไม่ติดปัญหามีวัสดุวัชพืชมากัดขวางทางน้ำอย่างนี้ครับฝากถึงท่านจังหวัดนะครับ จังหวัดศรีสะเกษยังไงนะครับ ปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลกฤษณาช่วยเราได้แค่วันเดียวนะครับ วันต่อมาเนี่ยชาวบ้านฝากถึงจังหวัดนะครับ ให้ดำเนินการลงมาช่วยพี่น้องเราชาวบ้านหนองเข็งตำบลกฤษณาอำเภอขันจังหวัดศรีสะเกษของเราด้วยครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ